ท้องฟ้าบางบางคนแชร์มานี่เหมือนมียานอวกาศเหมือนยานอะไรเข้ามาพี่หนอม
นี่นี่เออเนี่ยเนี่ยนี่เมื่อเช้าตอนเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะน้องจิมมี่ดูสิ
ดูเหมือนช่วงค่ำช่วงมืดเลยนะคะคุณผู้ชม
เหมือนกับหัวค่ำสักประมาณทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มครึ่งอะนะ
อันนี้พี่ถนอมถ่ายเองเลยใช่ไหมคะโอ
ใช่กล้องหน้ารถถ่ายหน้ารถมานะครับตอนเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับไฟถนนติดไฟจราจรติดติดหมดเลย
้ ค่ะ อืม
นะครับดูนะดูนะครับแล้วก็ท้องฟ้าเมฆที่มันห้อยต่ำลงมาเรื่อยๆดำๆข้างบนเป็นแถบดำนะ
เหมือนคลุมไปเลยนะ
จนกระทั่งไอ้สีขาวๆนั่นหายไปหมดเกลี้ยงอะ
อื
นะครับปกคลุมเหนือท้องฟ้ากรุงเทพมหานครเป็นฝาชีครอบไปอย่างนี้เลยนะ
ม ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามันไม่ได้ตกมากนะ
แป๊บๆใช่ไหมคะ
ตกกันที่ปัดแล้วดูดิมันตั้งค้าวแบบนี้นะเนี่ยที่โลกออนไลน์ที่ก็ถ่ายรูปมาแถบสนามบินสุวรรณภูมินะ
โอ้โห
เมฆฝนเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเห็นแบบนี้เราก็คิดว่าต้องตกหนักตกแรงแล้วก็คงต้องมีลมตามมาแน่นอน
นะครับ มันต้องเทแบบชนิดที่เรียกว่าผู้ว่านั้นนั่งไม่ติดอ่ะน้ำจะท่วมกรุงเทพอ่ะนะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ลงมาได้พอเป็นกระใสนะ
อืมฝนเอียนเหรอวะคะ
พอถ้าฝนตกถนนลื่นก็จางหายไปก็ดีครับไม่ได้ตกลงมามากจนเกินไป
อืมใช่ค่ะ
ถ้าลงมาหมดทั้งท้องฟ้าเช้าวันนี้แล้วก็ครอบคลุมทั่วทั้งกรุงเทพนะ
อืม
เรียบร้อยคงดูไม่จืดอะ
เช้านี้วันจันทร์ด้วยเนาะพี่ถนอม
เอาไปตกที่อื่น นะดูดูสิดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมขอบท้องฟ้านะ
พัดไปซะ พี่ถนอมแม้ช่วงเช้านะคะมาแค่นี้แต่คุณผู้ชมต้องเฝ้าระวังเพราะว่าวันนี้กรุงเทพเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
วันนี้นะ
ใช่ค่ะ
เอ
แล้วก็ภาคอื่นๆเนี่ยเห็นว่าเริ่มต้นเนี่ย
อ
สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมต้องรับมือพกร่มมาด้วย
ครับ
แล้วก็เผื่อเวลานะคะการเดินทางเนาะ
อืม ครับฝนฟ้าอากาศวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงตามฤดูกาลนะครับซึ่งท่าน
ค่ะ อืม
รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ใช่ค่ะลุงป้อมอืม
นะครับก็พื้นที่ไหนเสี่ยงท่านโทรหาผู้ว่าเองเลย
สายตรง
กทมผู้ว่าชัชชาติเอาอยู่ไหมเป็นไง
ค่ะ
มีปัญหาตรงไหนเปล่า
ให้ช่วยไหม
มีอะไรให้ช่วย
ค่ะ
ขอทหาร
อืมใช่ค่ะ
<laughs> ขอทหารไปกรอกทรายหน่อย
เห็นว่าวันนี้นะยี่สิบเก้านะคะจะไปกอกทรายแล้วก็น่าจะไปปิดจุดอยู่ประมาณสองจุดนะคะที่เป็นฟันหลออยู่
อืม ครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้ว่าว่าไง
อืม ค่ะ
นะครับน้ำมาแล้วใช่ไหมล้อมไปทุกทิศทุกทางแล้วใช่ไหม
เห็นว่าแปดอำเภอเลยนะ
อ่าเหมือนกับสมัยที่พม่ามาล้อมกรุงศรีตอนนี้น้ำล้อมไปหมดแล้วใช่ไหมแม่น้ำป่าสักแม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม ค่ะ
สามแม่น้ำล้อมพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนยกมือขึ้น
อืม <chuckles>
อืม